สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านครับ มือนี้กะหลายๆท่านกะกำลังเกี่ยวเข่าอยู่เนาะเพราะว่าพายุออกแล้วนะครับทางจังหวัดอำนาจเจริญกะเกี่ยวเข่าคือกันพี่น้อง นะครับพี่จ่ากะเกี่ยวเข่าครับมือนี้บ่าวนัดเพิ่นโทรมาหาพี่จ่าครับว่าเปิดราคางัวให้แน่เพิ่นว่าวันเกี่ยวเข่านี่ล่ะครับพี่น้องขายเข่าแล้วอยากได้งัวไปเลี้ยงงามๆครับพี่น้องมือนี้ประกันทอง2โตนะครับอยู่กับบ่าวนัทครับสวัสดีครับบ่าวนัท
สวัสดีครับ
เอาบ่ได้ใส่ไม้เด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่จ่ากะมาจากเกี่ยวเข่าครับบ่ได้เตรียมไม้มานำนะครับมือนี้ประกันทอง2โตนะครับพี่น้องครับพิกัดบ้านนาแต้นะครับตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง เอาฟังเสียงพี่จ่าเป็นหลักเอานะครับ2โตนะครับท้อง7เดือนกว่ากับท้อง6เดือนกว่าครับเบิ้งตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยโตนะนะลึกๆใหญ่ๆนะครับโตหนึ่ง เป็นงัวทองครับทองกับเจ้าโกโก้ครับพี่น้องได้7เดือนกว่า ท้ายสูง147เนาะบาวนัดเนาะ17บวกลบครับลูก2ค่าทอง บ่าวนัดเปิดจักบาท
เปิดไป37,000ครับ
37,000พี่น้องเอา37ต่อรองได้ครับ เป็นบรามันลูกผสมนะครับ ท้ายสูง147บวกลบครับหนังหนาอ่างลึกแดงสดดีครับพี่น้อง37นะครับทองกับเจ้าโกโก้ครับพอพันนี่ วันที่ผสมครับวันที่9 เมษายน68กับน้องขวด19 มกราคม69ครับเดือนมกราคมที่ฮอดเดือนละพี่น้องเอ้ยโอ้ยเอา สูง147บวกลบครับ ขาถกขาถอนบานัดประกันให้15 มื้อ นะครับฟังเสียงพี่จ่าเป็นหลักเอาครับผู้ใดหางัวอ้วนๆหนาๆเลิกๆครับนี่จมูกดำนะครับบอฉีครับคลิปหูดำนะครับเล็บก็เท่าปกติดีส่งฟรี200โลคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
นะครับท้องกับประกันให้ครับพี่น้องบ่าวนัดตัวท้องเรียบร้อยครับ เอาแข้งขาใหญ่หนาเลิกแดง37ครับราคาห้องครับ ต่อรองได้ครับพี่น้องต่อรองได้นะครับ เครื่องเพิ่นมันเครื่องดำพ่วงหางดำอ้วนได้พี่น้องว่าตัวอ้วนๆพี่น้องบางโคนหางเพิ่น ก็บ่ท้องก็ว่ามันนะครับพี่น้อง นี่ครับเอา37ห้อง สูง147บวกลบครับลูก2ค่าทองครับ เอาฟังเสียงพี่จ่าเป็นหลักเอาครับหนังหนาเลิกดีเด้อพี่น้องว่าตัวนี้เด้อ นมสีเต่านมงามๆนี่ครับ แดดดีดี ฝนหายแล้วนะครับนี่ทองกับเจ้าโกโก้ เดี๋ยวผมจะไล่ก้นให้ พยางวนให้เบิ่งจังหน่อยโอ้ยมาอ้วนแล้ว นี่ครับ ให้เบิ่งฟังสายเพิ่น งามบ่พี่น้อง โทรมาต่อเล่าราคากันเบิ่งครับพี่น้องตัวที่2ก็งามเหมือนกันตัวที่2กับสาวทองแหลก นะครับเล็บครับนมน้ำลางสวย37ครับสูง147บวกลบนะครับเป็นลูก2ค่าทอง ควันกระจับดีจับน้องนะครับ นี่หน้าตาน้องเพิ่น3 นาทีแล้วเอา ส่งฟรี200 โลครับพี่น้องไกลกระโทรมา พูดคุยกันเกี่ยวเขาเราบ่าวนัทยั่งบ่
ยั่งครับ
ยั่ง <laughs> ไปจูงยางจังหน่อยอ้วนไรเด้อพี่น้องเลย ครับปันถ่ายเพิ่น เปิดมาหนาแท้มึงถ่ายเด้อพี่น้องเลย ตึ๊บ อ่ะจูงเลย เบิ่งถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งใหญ่ทั้งอ้วนท้องไก่ควาดพร้อมพวน นะครับต่อไปครับไปเบิงแม่สาวท้องแรกครับ ตัวต่อไปครับมาเบิงวัวสาวท้องแรกครับพี่น้องท้อง6 เดือนกว่าครับเจ้าซูเปอร์แมนครับพี่น้องครับนี่แดงๆคือกัน เปิดจักบาทครับบ่าวนัท
ตัวนี้เปิดไป32,000ครับ
32,000ครับพี่น้องครับ32,000ฟังเสียงพี่จ่าแล้วพี่น้องสูงมาได้ครับบ่าวนัท
ตัวนี้สูง145ครับ
145บวกลบครับ32ครับพี่น้องสาวท้องแรกมาน้ำกันแล้วพี่น้องครับเอาท้องกับเจ้าซูเปอร์แมน วันที่ผสมครับวันที่20 เมษายน68ครับกำหนดคลอด30 มกราคม69ครับมกราคลอดพี่น้องเอ้ย เดือน4 6 7 เดือนแล้วตอนนี้ วันที่20มันครบ7 เดือนครับนี่แดงดีพี่น้องสดดี บามันลูกผสม จมูกดำโมชีครับคลิปหูดำครับเขาปุลุ นะครับอนาคตในลูกให้เต้าอีหลายตัวครับพี่น้องเบิ่งเขาสั้นๆเลย ห้อง30 52เนาะ
ครับ
ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ32ต่อได้ สูง145บวกลบครับสาวทองแรก พวนเป็นเชือดให้พิจาไทย มันแดงครับพี่น้อง นะครับนมบวมแล้ว นมสีเต้าครับเล็บข้อเท่านะครับบ่ล่มเล็บงาม แดงเข้มดีนะครับเครื่องบัดเครื่องดำ พ่วงหางดำพี่น้องเมื่อสวสาวเนี่ยบ่ต้องตรวจท้องก็ยากก็ได้พี่น้อง6-7 เดือนนะนม <laughs> บวมละเบิ่งฟังบินหน้าที่ก็ได้ย่างมา เบิ่งฟังสายเพิ่น นะครับอันนี้ผมถ่ายด้านหลังมันยาน นี่ครับ32ครับต่อรองได้สูง145ลบครับ ทุกถอนประกันให้ทุกตัว15 มือแล้วพี่น้องเด้อส่งฟรี200 โลนะครับ200 โล นี่ครับเชื่องนี่ดอก สูง145ครับสาวทองแหลกทองครับเจ้าซุปเปอร์แมน นะครับประกันทองครับทุก นี่ประกันทองประกันตรงนี้พี่น้องเมืองไทยจังหน่อย นะครับ อ้วนอยู่ได้พี่น้อง นี่ครับด้านถ่ายเพิ่นละแวงถ่ายครับหูอยู่เอาพี่มา เอาเข้าใกล้บัดในห้อง โอ้ยสีมาสด <laughs> มาแดงเนี่ยเอาวนจังหน่อยนึงหันหน้าไป ทางผลทางบ้านผลทางหมอผล ให้เบิ่งอีกข้างนึง วนได้ก็ได้ย่างมานะครับวนหันหน้าไปทางผล เอาวนมาลูกมา โอ้ยดอกจูงไปจูงมา เอานี่ครับสีแดงละ เบรกลูกบาดเบรกใส่แดด หันใส่แดดงามๆถอยหลังก้าวหนึ่งจัดนอกตั้งโจโก้มันง้อผูไปแล้ว <laughs> งาม โอเคครับได้ละ นะครับ32,000ครับสรุปให้ฟังอีกรอบครับเป็นแม่สาวท้องแรกครับท้องสิเข้า7 เดือนครับวันที่20 สิงหาคมครบ7 เดือนได้พี่น้องเด้อแดงๆสดๆครับสูง145บวกลบครับ บ่าวนัทเปิดไว้32,000ครับต่อรองได้ครับพี่น้องเน้นย้ำว่าต่อรองได้นะครับ เอาไก่กวาดจังสี่สดๆแดงๆจังสี่นะครับส่งฟรี200กิโลนะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรครับเฟซบุ๊กเดี๋ยวพี่จ่าขึ้นให้เด้อพี่น้องเด้อพิกัดบ้านนาแต้นะครับตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับทายถ้ำแล้วพี่จ่าก็สิไปค้นเข่าต่อพี่น้องนะครับมาถ่ายให้บ่าวนัทข้าวหนึ่งมักถึกใจกระโทรมากครับหลายๆท่านเกี่ยวเขาแล้วขายเขาอยากได้งัวไปเลี้ยงครับมีหม่องลามหลายกะโทรมาหาบ่าวนัทอะไรกันครับเอาไปลูกยางจักหน่อยบ่าวนัทเดี๋ยวไปลงคลิปไปพอจักหน่อยครับ งานปกติดีนะครับเอาคลิปนี้ครับสวัสดีครับ